ช่วงเวลาจากนี้ไป ขอเชิญรับฟัง รายการทิดบ้วนชวนคุยยามเช้า สนับสนุนโดย ปุ๋ยเต็มสูตรตราหัววัวคันไถ บริษัทไทยเซ็นทรัลเคมีจำกัดมหาชน
สวัสดีครับท่านผู้ฟังแฟนๆรายการที่เคารพรักทุกท่าน วันนี้ก็มาพบกับผมทิดบ้วนบางประมาอดิศักดิ์บ้วนกิยาพันธ์เหมือนเช่นเคยนะครับท่านผู้ฟังจะติดตามผลงานของทิดบ้วนบางประมาได้ในหลายรูปแบบด้วยกันนะครับ ตั้งแต่วันจันทร์จนกระทั่งถึงวันศุกร์ท่านฟังคลิปเสียงทิดบ้วนชวนคุยยามเช้าและทิดบ้วนชวนคุยยามเย็น แปดจุดศูนย์ศูนย์ น รอบหนึ่งและก็ สิบแปดจุดศูนย์ศูนย์ น อีกรอบหนึ่งนะครับนี่ก็วันจันทร์ถึงวันศุกร์ ส่วนวันเสาร์วันอาทิตย์ ติดตามรับฟังตามติดทิดบ้วน ตามติดชีวิตและประสบการณ์ทิดบ้วนบางประมามาเล่าให้ฟังนะในวันเสาร์และวันอาทิตย์ในวันจันทร์วันพุธวันศุกร์ท่านติดตามทาง Facebook และ YouTube Facebook ก็สด วันจันทร์กับวันศุกร์หนึ่งทุ่มครึ่งนะฮะ ก็ใช้เวลาหนึ่งชั่วโมง นะครับและวันพุธก็หนึ่งทุ่มครึ่งและเราก็พูดคุยกันหนึ่งชั่วโมงส่วนวันเสาร์และวันอาทิตย์นะท่านสามารถติดตามรายการทิดบ้วนชวนคุยทางช่องเก้าอสมท เอ็ม คอท เอช ดี หมายเลขสามสิบนะครับนี่ก็คือที่ท่านจะติดตาม ทิดบ้วนบางประมาได้และสำหรับท่านที่ติดตามฟังทาง เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยจุดห้า นะฮะก็ติดตาม ที่ เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยจุดห้า วันอาทิตย์เวลาเที่ยงครึ่งถึงบ่ายโมง และตั้งแต่บ่ายโมงถึงบ่ายสองก็จะเป็นการถ่ายทอดออกอากาศ สดในเครือข่ายของอสมททั่วประเทศนะครับนอกจากนั้นแฟน เอ เอ็ม ก็ยังมีให้ฟังอยู่ทางสทรสี่จันทบุรีแล้วก็ เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีแล้วก็สวพ พิษณุโลก สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับนี่ก็ติดตามได้และวันนี้ทิดบ้วนบางประมาก็มีเรื่องราวมาเล่าสู่กันฟังนะครับ และก็การคุยกันวันนี้ ก็มีแฟนรายการ สนใจบอกว่า อยากให้ทิดบ้วนบางประมา คุยให้ฟังหน่อย เกี่ยวกับเรื่องของการปลูกข้าวโพดฝักอ่อน นะฮะว่าควรจะต้องมีวิธีการ อย่างไร แล้วก็ มันมีมาตรฐานอย่างไรบ้าง นะครับเพราะว่าสนใจที่จะปลูกข้าวโพดฝักอ่อน ท่านฟังครับเวลาที่เราพูดถึงว่า เราจะปลูก อะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย ผมคิดว่าสิ่งแรกที่เราจะต้องคิดนะครับ ก็คือเราต้องตั้งเป้า ในรูปของ เป้าหมาย หรือว่าตลาดซะก่อน สมมติท่านบอกว่าท่านอยากจะปลูกข้าวโพดฝักอ่อน แต่บอกว่าอยากจะปลูกเอาไว้กินเอง อย่างนี้ก็อย่างหนึ่ง อยากจะปลูก เอาไว้ ขาย ในตลาดท้องถิ่น บ้านเรา นี่ก็อย่างหนึ่ง แต่ถ้าเราบอกว่า เราจะปลูกเพื่อการ ส่งออก นั่นก็มาตรฐานหนึ่งและโดยเฉพาะอย่างยิ่ง การปลูกข้าวโพดฝักอ่อนเพื่อ ส่ง โรงงานอุตสาหกรรม แล้วก็จำหน่ายฝักสด ที่มาตรฐาน เนี่ยนะฮะ มันก็มีมาตรฐานต่างๆที่ไม่เหมือนกัน นั้นอย่างถ้าเรา จะผลิตเพื่อการ ส่งโรงงานอุตสาหกรรมนั้น คำแนะนำก็คือว่า ท่านจะต้องมีมาตรการการวางแผนการปลูก ตามความต้องการของโรงงานและตลาด โดยที่ติดต่อผู้รับซื้อ ก่อนปลูก และก็จะต้องรู้กำหนดการว่าวันไหน ที่จะเก็บ วันไหนที่จะเข้าส่งโรงงาน นะฮะ นั่นแปลว่าการวางแผนการปลูก ความอุดมสมบูรณ์ของดิน การตระเตรียมน้ำอย่างพอเพียงตลอดช่วงการปลูก แล้วก็ แรงงานที่จะต้องเก็บเกี่ยวอยู่ตรงไหน วันที่เท่าไรอันนี้ต้องพร้อมเลย นะฮะรวมไปจนกระทั่งถึงเมื่อเก็บเกี่ยวเสร็จสรรพเรียบร้อย มีการปอก ฝัก นะเรียบร้อย นะครับ ก็ ขนส่ง ยังไงที่จะถึง โรงงานอุตสาหกรรม อย่างรวดเร็ว นะครับ นั้นอันนี้สำคัญมากนะฮะ แล้วเวลาขนส่งนี่ไม่ใช่ว่า คุณได้ข้าวโพดฝักอ่อนมาสมมติถ้าต้องไปไปทั้งฝัก เวลาจะขึ้นรถไปทีเนี่ย มันก็ไม่ใช่ว่าเอาข้าวโพดซุ้มซุ้มซุ้มกันเข้าไป นะฮะมันก็ต้องมีปล่อง ปล่องก็เป็นท่อ เหมือนท่อประปาเราเนี่ยนะ แล้วก็เจาะรูกลวงๆไว้ แล้วก็ต้องเสียบ ไว้เป็นระยะระยะ นะไม่งั้น มันก็จะอบร้อน นะครับเสียหาย และโดยเฉพาะอย่างยิ่งขั้นตอนการปฏิบัติ ตั้งแต่เก็บเกี่ยว ไปจนกระทั่งถึงส่งนั้นจะต้องไม่มีสิ่งปลอมปน นะครับ ขั้นตอนการปลอกเปลือกก็ต้องปอกไม่ให้โดน ตัวฝัก นะแล้วก็ เรียกว่ามาตรฐาน ไม่ได้แปลว่า คุณจะยาวเท่าไหร่คุณจะสั้นเท่าไหร่ ก็ได้ นะไอ้อย่างนั้นไม่ได้ครับท่านผู้ฟังที่เคารพ ฝักเล็กไปฝักผอมไป ฝักใหญ่ไป ไม่ได้อันนั้นมาตรฐานโรงงานเขาไม่รับอย่างนั้น มาตรฐานฝัก ข้าวโพดฝักอ่อนที่โรงงานเขาต้องการนั้นก็คือว่า ถ้าขนาดที่ ปอกเปลือก ที่เหมาะสมที่สุด ก็ควรจะต้องมีเส้นผ่าศูนย์กลาง หนึ่งเซนถึง หนึ่งจุดห้า เซนอันนี้หมายถึงว่า ความอ้วนของฝักนะ ความยาวนั้นจะอยู่ที่ สี่ถึงเก้า เซนติเมตร นะครับและฝักนี้ต้องตรงนะ ฝักต้องตรงไม่คดไม่งอปลายฝักไม่หัก นะฝักจะมีสีเหลืองอ่อนหรือสีเหลือง การเรียงของไข่ปลาไข่ปลาก็คือว่าที่ถ้าปกติข้าวโพดมันจะกลายมาเป็นผลเป็นเมล็ดเนี่ยนะ การเรียงของไข่ปลานั้นจะต้องเรียงแนวตรงชิด ไม่แยกเป็นร่อง แล้วก็ต้องไม่เก็บฝักสดไว้นานเกิน ยี่สิบสี่ชั่วโมง นี่มันมาตรฐานอุตสาหกรรมนี่บางทีเวลาปลูกมันยังกับ เขาเรียกว่าต้องเหมือนปั๊มออกมาเลย นะฮะมาตรฐานจริงๆงั้นคนปลูกก็ไม่ใช่ง่าย เราจะปลูกแบบ ซีซัวซีซัวมันก็จะกลายเป็นว่า กว่าจะคัด มาได้ขนาด มาตรฐานโรงงานนั้น มันก็มีของตกเกรด เยอะแยะไปหมด นะครับนี่ก็คือถ้าเราจะปลูกเพื่อการส่งโรงงานมันต้องมีมาตรฐานอย่างนี้ถ้าบอกว่าทำไม่ได้ทำไม่ได้ท่านก็ต้องหันเห ออกมา <laughs> ว่า เราก็ปลูกแล้วเราก็ขาย นะฮะตาม ตลาด เรียกว่ากินอยู่กันไปกันเองอะไรอย่างนี้ ซึ่งโดยทั่วๆไปเนี่ยนะครับ ฝัก ถ้าเราแบ่งเป็น ไซส์ S ไซส์ M ไซส์ L นะฮะมันก็มีขนาดของมันอยู่อย่าง อย่างถ้าเราปลูก โดยทั่วๆไปนะครับ ก็จะแบ่งเป็นสามเกรด นะฮะ ถ้าเกรด ใหญ่ ไซส์ L ก็ คือประมาณ เก้าถึงสิบสาม เซนแต่ส่วนมากไซส์นี้เขาก็ไม่ค่อยเอาละ นะ ถ้าเป็นไซส์ M ก็ เจ็ดถึงเก้า เซนติเมตร ไซส์ L อ่ะไซส์ S ไซส์เล็ก ก็คือ สี่ถึงเจ็ด พันโดยทั่วไปเนี่ยเขาก็ ต้องการระดับ สี่ถึงเจ็ด เป็นส่วนใหญ่ นะครับแต่ว่าเอาละบางทีเขาก็แบ่งเป็นอย่างที่ว่า สีสัน สีของฝัก สีเหลืองสีครีมฝักสมบูรณ์ไข่ปลาตรง ไม่หักไม่งอไม่เน่าไม่แก่เกินไป ไม่มีเศษไหมติดมา เวลาปอกคนปอกต้องรูดต้องเก็บไหมออกจากปลายฝักให้หมด ฝักต้องสดบรรจุ อย่างดี เนี่ยครับท่านผู้ฟังที่เคารพ ทีนี้เวลาที่เขาจะส่งเนี่ย การเก็บข้าวโพดฝักอ่อนมาแล้ว พี่น้องเกษตรกรก็จะต้องนำเข้าที่ร่ม หรือว่าโรงเรือนที่มีการระบายอากาศที่ดี จัดวางให้ผลผลิตระบายความร้อน ไม่เก็บฝักข้าวโพดฝักอ่อนกองสุมกันไว้แล้วก็ไม่ควรจะทิ้งไว้หลายวัน นะถ้าเป็นไปได้เนี่ยเวลาเก็บมาแล้วนะเก็บฝักอ่อนมาแล้วนี่ก็ต้อง ลอกเปลือกออกทันที หลังการเก็บเกี่ยว แล้วก็ขนส่ง รวดเร็ว นะไม่กองฝักข้าวโพดบนพื้นดินหรือพื้นรถบรรทุกโดยตรงนะ ควรจะมีภาชนะ บรรจุรองรับ เนี่ย แล้วที่ผมพูดถึงว่า เวลาที่เขากรีด เปลือกข้าวโพดฝักอ่อนนั้น ต้องกรีดไม่ให้เกิดบาดแผล นะต้องลอกไหมให้เกลี้ยง เพราะฉะนั้นคนปลอกก็ต้องมีฝีมือความจริงคำว่าฝีมือนี้ก็คือคนบ้านเรานี่แหละแต่ว่า มันทำบ่อย ถ้าท่าน ลุยเข้าไปในชนบทจะเห็นว่า ชาวบ้าน นะครับก็ก็ นั่งรวมกัน นะปลอกเปลือก ข้าวโพดฝักอ่อนออกมา สวย นะครับแล้วผู้ส่งออก อย่างกรณีที่ ต้องส่งออกเนี่ยนะ ก็จะต้องลดอุณหภูมิข้าวโพดฝักอ่อนที่มาจากแปลงปลูก โดยเร็วที่สุด เท่าที่จะทำได้โดยวิธีที่เขา นิยมก็คือการอัดลมเย็น การอัดลมเย็น จะทำให้ลดการระบาดของการเน่า ลดการสูญเสียน้ำ แล้วก็ความหวาน ยืดอายุการเก็บรักษาได้นานขึ้น นะฮะ ทีนี้ไอตอนก่อนที่จะมา อัดความอัดลมเย็นเนี่ยนะครับ คือ อย่างการเก็บเกี่ยวการบรรจุ ห้องเก็บรักษา บางทีเขาจะต้องทำลายเชื้อโรคภายนอก ด้วยฟอร์มาลดีไฮด์ หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ นะฮะในน้ำฉีดพ่นหรือจะใช้ ไฮโป โซเดียมไฮโปคลอไรด์ ก็ได้อันนั้นก็เป็นการทำความสะอาดนะครับ ทีนี้พออุณหภูมิที่จะใช้ ระหว่างการเก็บเกี่ยวหรือว่าระหว่างการขนส่ง นะก็จะต้องใช้อุณหภูมิห้าองศาเซลเซียส ความชื้นสัมผัสที่ เก้าสิบถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ การบรรจุหีบห่อที่เหมาะสม ไม่มากเกินไปในกล่องเดียวหรือว่าการเก็บรักษาในถาดโฟม ก็จะต้องห่อหุ้มด้วยฟิล์ม พี วี ซี ป้องกัน การระเหยทำให้ผลผลิตนั้นดี นะฮะ นั้น เรื่องของบาดแผลนั้นไม่ต้องพูดถึง บาดแผลการชกช้ำนี่ต้องไม่มีเพราะการปลูกกว่าที่เราจะส่งออกได้เนี่ยโอ้โหมันมันไม่ใช่ง่ายฮะสเปคมันลำบาก แต่ถ้าพูดถึงว่าปลูกข้าวโพดฝักอ่อนให้ง่ายที่สุด เวลาก็คือ ปลูกแล้วเราก็เอาไว้กินเองที่บ้านนั่นนะ <laughs> เรียกปลูกข้าวโพดฝักอ่อนสวนครัว นะครับแต่ถ้าเผื่อท่านจะกินมาตรฐานโรงงานมันก็ต้องมีเทคนิค อย่างที่ว่าแบบเดียวกันหมด นะแต่ผมว่านะ ไหนๆถ้าเราจะปลูกเนี่ย เราก็ทำให้มันเป็น มาตรฐานเดียวกัน มันก็น่าจะดีที่สุดใช่ไหมครับ อ่าทีนี้เวลาเราปลูก อ่าแต่ก่อนนู้นเราก็ใช้ข้าวโพด อ่าพันธุ์ อ่าข้าวโพดที่เราปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ อย่างข้าวโพดพันธุ์สุวรรณหนึ่งสุวรรณสองสุวรรณสาม นะฮะหรือจะเป็นพันธุ์รังสิตหนึ่งเชียงใหม่เก้าสิบ อ่าอันนี้ ก็จะสังเกตได้ นอกเหนือจากพันธุ์รังสิตหนึ่งเชียงใหม่เก้าสิบ แล้วก็ พันธุ์ข้าวโพดหวานต่างๆที่เราใช้แล้ว นะครับ พวกนี้ ที่เราใช้ก็คือว่ามันมีคุณสมบัติพิเศษก็คือว่า มันมีความต้านทานต่อโรคราน้ำค้าง นะฮะแล้วก็เวลาปลูก นะครับ ไปประมาณสัก สามสิบแปดวัน โดยประมาณหรือว่า ข้าวโพดเจริญเติบโตไป นะฮะ <coughs> ก็จะถึงเวลาจะต้องถอดยอด คำว่าถอดยอดก็คือว่า จะต้องเอา ดอกตัวผู้ ที่อยู่ปลาย อยู่อยู่ที่ ส่วนยอดของลำต้นเอาออกไป เพื่อป้องกัน ไม่ให้มันมาผสม กับยอดเกสรตัวเมียที่ปลายไหม ใช่ไหมฮะเขาก็จะต้องมีการ ถอดยอดออก แต่ว่ามาในยุคหลังๆเนี่ยนะ เพื่อเป็นการประหยัดต้นทุน แล้วก็เพื่อเป็นความสะดวก ค่าแรง ในการที่จะต้องปฏิบัติ นะครับ เขาก็ใช้ นักวิชาการของเราก็เก่ง นะอย่างดอกเตอร์โชคชัยเอกทัศนวรรณ หรือว่าแล้วก็ทีมงานเขาเนี่ย เขาก็วิจัย แล้วก็มีพันธุ์ข้าวโพด อย่างเกษตรศาสตร์สาม เรียกว่า พอเราปลูก แล้วตัวผู้มันก็เป็นหมัน นะ ตัวผู้เป็นหมัน เพราะฉะนั้นไม่ต้องมานั่งรอว่าอายุสามสิบแปดวันมีใบจริงครบเจ็ดคู่ ช่อดอกตัวผู้จะเริ่มโผล่ออกมาจากใบธงหรือใบยอด ต้องมานั่งดึง นะคือมือหนึ่งจับต้นไว้อีกมือหนึ่งจับใบข้าวโพด ที่บานอยู่ตรงกลางยอดออกมาเลยไม่ต้อง เพราะว่ามันมันเป็นหมัน มันก็ผสมไม่ได้ นะครับไอ้อย่างนี้ตอนหลังๆก็มีการปรับปรุงพันธุ์แล้วก็พัฒนาพันธุ์ จนสำเร็จอย่างนั้น เพราะฉะนั้นพี่น้องครับถ้าถามว่าไอ้ความล้มเหลวในการปลูกข้าวโพดฝักอ่อนนั้น อะไรเป็นต้นเหตุที่ทำให้ข้าวโพด ฝักอ่อนล้มเหลว ก็เห็นจะต้องบอกว่า โรคราน้ำค้าง หรือว่าดาวนี่มิลดิวซึ่งเกิดจากเชื้อรา เพอโรโนสเคโรสปอราซอจาย เชื้อตัวนี้แหละครับ ถ้าเราเตรียมเมล็ดพันธุ์ไม่ดี นะเอามาปลูก มันก็จะทำให้ ใบนั้นเป็นโรค ราน้ำค้างหรือชาวบ้านจะเรียกว่าโรคใบลาย และเสียหายหมด ตั้งแต่ข้าวโพดยังเป็นต้นอ่อนๆ อันนี้ก็ต้องบอกว่า ถ้าเป็นอย่างนี้เจ๊งเลยนะครับ เพราะฉะนั้นมาตรฐาน การลงทุนในเรื่องเกี่ยวกับพันธุ์เนี่ยสำคัญ นะครับ อันนี้อันดับหนึ่งนะ ต่อมาก็ เนื่องจากว่าเราปลูกอยู่แค่ช่วง สี่สิบห้าถึงห้าสิบ วัน เราก็เก็บเกี่ยวได้แล้ว แต่แม้กระนั้น ก็ยังต้องระมัดระวัง หนอน กระทู้ ข้าวโพดลายจุด อันนี้ซึ่งเป็น แมลงตัว ล่าสุดที่ เข้ามาคุกคาม ข้าวโพดบ้านเรา หรือแม้กระทั่งหนอนกระทู้ หลอนหลอดหอม นะครับที่เข้าทำลาย แล้วก็ตัวที่จะทำให้ข้าวโพด ยอดแห้ง นะครับคือถ้ายอดแห้งก็จบละ ก็คือหนอนเจาะลำต้นข้าวโพด อันนี้ท่านก็ดูแล้วกัน ว่ามาตรการการควบคุมเราจะใช้อะไร เราจะใช้เชื้อ ไวรัส เอ็น พี วี มาฉีดพ่น ป้องกันไว้ หรือจะมีมาตรการอย่างไรเพราะฉะนั้นเวลาปลูก ข้าวโพด เราก็จะไม่ปลูก ชนิดเดียวกันซ้ำซาก บางคนบอกผมคนละชนิดนะอาจารย์ งวดนี้ผมปลูกข้าวโพดฝักอ่อนงวดหน้าผมปลูกข้าวโพดหวานงวดนู้นผมปลูกอย่างนี้เรียกว่าชนิดเดียวกัน คุณจะปลูกข้าวโพดหวานข้าวโพดฝักอ่อนข้าวโพดข้าวเหนียว มันก็คือข้าวโพด แมลงศัตรูโรคระบาดมันเหมือนกันหมด นะฮะเพราะฉะนั้นท่านก็ควรจะปลูกข้าวโพดสลับกับถั่ว หรือสลับกับพืชผัก อะไรสักก่อนมันก็จะเป็นการตัดวงจรของ ศัตรูพืชไปนะครับ เรื่องการให้น้ำนี่สำคัญมาก นะฮะเพราะว่ามันต้องมีความชื้นสม่ำเสมอแต่อย่าถึงขนาดแฉะ ถ้าแฉะมันจะชะงัก การเจริญเติบโต หรืออย่าปล่อยให้ดินแห้งขาดน้ำ ในช่วงใดช่วงหนึ่ง จะทำให้การเจริญเติบโตชะงัก กระทบต่อผลผลิตแล้วก็คุณภาพของฝัก นะครับ เวลาเราเก็บฝักเนี่ยนะ คือเก็บฝัก ก็ โดยทั่วๆไป นะครับ ตอนเก็บฝักเราก็จะเก็บจากฝักยอด นะ ลงมา หนึ่งถึง สอง ฝัก นะครับ สังเกตยังไง <coughs> สังเกตจากไหม ถ้าเริ่มมีไหมโผล่ มาที่ปลายฝัก แล้วก็มีความยาวประมาณ หนึ่งถึงสอง เซน อันนี้แหละครับ จะเป็นช่วงเวลาที่เหมาะที่สุด แล้วเก็บเกี่ยวจากฝักบนสุดเป็นฝักแรก แล้วก็ฝักอื่นถัดต่ำลงมานะฮะอาการหักฝักนั้นต้องหักให้ชิดลำต้น ไปด้วยจะทำให้ มองเห็นต้นที่เก็บเกี่ยวแล้ว แล้วก็เก็บเกี่ยวทุกวัน เมื่อมีฝักแก่ คือไม่งั้นมันปล่อยไว้มันจะเป็นฝักแก่เกินไป นะครับอันนี้ก็ต้องพิจารณาดูให้ดีนะมันแรงงานสำคัญมากครับ ถ้าเผื่อท่านปลูกเป็น ขนาดใหญ่นะแต่ถ้าปลูกกินเองที่บ้าน ท่านก็ปลูกข้าวโพดเป็นฝัก ต้นข้าวโพดถ้าเป็นชาวบ้านทั่วไปเขาก็เอาไปเลี้ยง เลี้ยงโค นะเพราะว่าโปรตีนมันสูง นะครับอ่าเพราะฉะนั้นในอุตสาหกรรมโคนมเขาก็จะใช้ต้นข้าวโพดฝักอ่อนไปเลี้ยงกัน นะแต่ว่าถ้าเราโดยทั่วไปเราก็กลับเอาไปเป็นปุ๋ย นะครับ ทั้งไหมทั้งเปลือกทั้งอะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้น นะครับนี่ก็คือคำตอบของท่านในวันนี้แหละครับ ก่อนจากกันในวันนี้นะครับท่านผู้ฟังที่เคารพ ก็ขอฝากท่านผู้ฟังว่า เมื่อท่านได้ฟังแล้ว ท่านมีความคิดความเห็นเป็นประการใดมีคำถามอะไรไหมที่อยากจะถามเพิ่มเติม หรือท่านจะแนะนำรายการว่าอยากจะฟังเรื่องอะไรอยากให้ทิดบ้วนบางประมาคุยเรื่องอะไรและมีปัญหาอะไรนะครับ ท่านสามารถที่จะฝากข้อความส่งรูปส่งภาพ นะฮะ ปัญหาต่างๆรวมทั้งภาพที่จะนำมาโชว์กันเนี่ยนะครับ โดยใช้ ไอ ดี ไลน์ นะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด หนึ่ง ห้า แปด แปด หนึ่ง นะครับขอย้ำว่ากรุณาฝากเป็น ข้อความไลน์ไว้นะจะสะดวกที่สุดนะพยายามหลีกเลี่ยงการโทรนะครับเนื่องจากว่าบางครั้ง ทีมงานของเราก็มีภารกิจอาจจะรับโทรศัพท์ของท่านไม่ได้ตลอดเวลาขอความกรุณาว่าส่งไลน์ไว้ดีที่สุดเลยนะครับ แล้วก็วันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ฟังแฟนๆรายการที่เคารพที่จะช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็บอกต่อๆไปยังญาติสนิทมิตรสหายถ้าหากว่าท่านเห็นว่าสิ่งนี้มีคุณค่าควรค่าแก่การที่จะช่วยกันเผยแพร่กันต่อไปในวงกว้างนะครับ
ใครๆก็รักหัววัวคันไทย ใครๆก็ใช้ปุ๋ยเราดีจริง เต็มสูตรเต็มร้อยเจ๋งไปทุกสิ่งปุ๋ยดีจริงๆหัววัวคันไทย ชาวนาชาวไร่เบิกบานชาวสวนยิ้มหวานผลผลิตมากมายเติบโตมาสี่สิบปีตามมานะมีน้องสี่ก็ใช้ปุ๋ยดีเพราะเรามีไอโซเราไม่ได้โม้เราเจ๋งกว่าใครใช้กันทุกสวนไร่นาร่ำรวยทั่วหน้าเพราะหัววัวคันไทย
ดีครับผมเหมาะสมครับท่าน การเลือกสูตรปุ๋ยข้าวให้เหมาะสมก็เป็นสิ่งสำคัญครับพี่ วันนี้ปุ๋ยเคมีสูตร สิบหก สิบสอง แปด พลังสอง ตราหัววัวคันไถ เป็นคำตอบที่มั่นใจได้ เพราะครบถ้วนด้วยธาตุอาหารหลัก เอ็น พี เค และธาตุอาหารรองกำมะถัน ช่วยให้ข้าวต้นแกร่งแตกกอดี ใบเขียวตั้งชันรับแสง เมล็ดเต็มไม่ลีบได้ข้าวน้ำหนักดี คุ้มค่าการลงทุน ปุ๋ยเต็มสูตร ผลผลิตเต็มร้อย ต้องปุ๋ยสูตร สิบหก สิบสอง แปด พลังสอง ตราหัววัวคันไถ ของไทยเซ็นทรัลเคมีนะครับ
สุดยอดปุ๋ยสำหรับข้าวโพดอย่างแท้จริง ต้องปุ๋ยตราหูวัวคันไถ มีให้ท่านเลือกใช้ทั้งสูตร สิบหก แปด แปด พลังสอง สูตร สิบหก สิบสอง แปด พลังสอง สูตร สิบหก ยี่สิบ ศูนย์ และสูตร สิบห้า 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 พรีเมียม ครบด้วยธาตุอาหารหลักธาตุอาหารรอง พร้อมธาตุอาหารเสริม เม็ดปุ๋ยละลายง่าย ข้าวโพดโตไว ฝักใหญ่ สมบูรณ์เต็มฝัก นึกถึงปุ๋ยข้าวโพด ต้องปุ๋ยเต็มสูตร ผลผลิตเต็มร้อย ตราหัววัวคันไถ ผลิตและจำหน่ายโดย บริษัทไทยเซ็นทรัลเคมีจำกัดมหาชน